การประลองยุทธ เมื่อทางฝ่ายกรุงอังวะ ได้สมิงพระรามรับอาสาเป็นผู้ต่อกรกับกามณีแล้ว พระเจ้าฝรั่งมังค้องจึงให้มีพระราชสารกำหนดนัดหมายไปถึงพระเจ้ากรุงจีน พร้อมทั้งเครื่องราชบรรณาการ ให้มังมหาราชาเป็นผู้จำทูลคุมไป ออกไปยังกองทัพจีนที่ตั้งอยู่นอกเมือง ทหารจีนก็แจ้งแก่เสนาบดี เสนาบดีก็เข้ากราบทูลพระเจ้ากรุงจีน พระเจ้ากรุงจีนก็โปรดให้รับเข้าไปณพลับพลาในค่าย มังมหาราชาก็เข้าไปกราบถวายพระราชสารกำหนดกับเครื่องราชบรรณาการแก่พระเจ้ากรุงจีน พระเจ้ากรุงจีนให้ล่ามแปล แล้วให้เจ้าพนักงานอ่านถวาย ในพระราชสารนั้นว่า ซึ่งพระองค์มีพระทัยปรารถนาจะใคร่ทอดพระเนตรดูทหารขี่ม้ารำทวนสู้กันตัวต่อตัวนั้น ขอพระองค์ให้ตกแต่งการซึ่งจะทอดพระเนตรไว้จงพร้อมเถิด ถึงวันพฤหัสบดีเป็นคำรบ7 วันแล้วเมื่อใด จงแต่งทหารให้ออกมาสู้กันตามสัญญา จะได้ทรงชมสำราญพระทัย พระเจ้ากรุงจีนได้แจ้งในพระราชสารกำหนดนั้นแล้ว ก็ดีพระทัยนัก สั่งให้จัดเครื่องราชบรรณาการตอบแทน มังมหาราชาก็ถวายบังคมลา คุมสิ่งของตอบแทนกลับมาถวายพระเจ้าฝรั่งมังค้อง ครั้นกำหนดสัญญากันเสร็จแล้ว กษัตริย์ทั้งสองพระองค์ก็สั่งให้เสนาบดีแต่งที่ปลูกพลับพลาหน้าเมือง เสนาบดีฝ่ายพม่า แลนายทัพนายกองฝ่ายจีน รับสั่งของพระเจ้าอยู่หัวของตนแล้ว ก็เกณฑ์พลมาจัดการปลูกพลับพลาทั้งสองข้างให้ตรงกัน ประกอบด้วยที่ข้างหน้าข้างใน และโรงใหญ่สำหรับเสนาข้าราชการใหญ่น้อย อันจะได้เฝ้าอยู่ตามตำแหน่ง มีระยะห่างกัน 20 เส้น ไว้ระหว่างกลางเป็นสนามประลองยุทธ ซึ่งจะสู้กันในขบวนเพลงทวน เจ้าพนักงานก็ผูกพระวิสูตรแต่งพระที่รับเสด็จเตรียมไว้พร้อมทั้งสองข้าง ครั้นถึงวันนัดกำหนดแล้ว กษัตริย์ทั้งสองฝ่ายก็พรั่งพร้อมไปด้วยพยุหเสนา แห่แหนหน้าหลังเป็นอันมาก ตามขบวนเสด็จไปสู่ท้องสนาม ขึ้นยังที่พลับพลาประทับพร้อมกัน กามณีแต่งตัวใส่เสื้อหุ้มเกราะทองเป็นอันงาม คาดสายเอวประดับหยกเหน็บกระบี่ ขี่ม้ารำทวนออกมาณท้องสนาม ฝ่ายสมิงพระรามก็แต่งตัวใส่เสื้อสีชมพูขลิบทอง จีบเอว โพกผ้าชมพูขลิบทอง ใส่กำไลต้นแขน ปลายแขน ก้อยสอดแหวนนวรัตน์ สอดดาบสะพายแล่ง ขึ้นม้าฟ้อนรำเป็นเพลงทวนออกมายังท้องสนาม แลเห็นกามณีขี่ม้าแต่งตัวหุ้มเกราะอยู่ ไม่เห็นสำคัญที่จะหมายแทงได้ จึงคิดว่า กามณีคนนี้ชำนาญในเพลงทวนว่องไวนัก แล้วก็หุ้มเกราะใส่เสื้อบังอยู่ ยังไม่เห็นช่องที่จะสอดทวนแทงแห่งใดได้ จำจะชวนให้รำดูที่สำคัญก่อน อันหนึ่งเล่า กำลังม้าก็ยังก้ำกึ่งกันอยู่กับกำลังม้าของเรา จำจะขับเคี่ยวกันไปก่อน จึงจะหย่อนกำลังลง เห็นจะเสียทีทำนอง เราจึงจะเอาชัยชนะได้โดยง่าย คิดแล้วก็ให้ล่ามร้องแปลไปว่า เราทั้งสองเป็นทหารเอกผู้ประเสริฐ จะสู้กันครั้งนี้เป็นที่สุด จะไว้เกียรติยศไปจนตลอดกัลปาวสาน ครั้นจะสู้กันเอาแพ้ชนะทีเดียวก็หาสิ้นฝีมือไม่ เราทั้งสองอย่าเพิ่งทำอันตรายแก่กันก่อน ให้ท่านรำเพลงทวนถวายไปให้สิ้นมือแล้ว เราจะรำตามท่านให้เหมือนจงได้ แล้วเราจะรำให้ท่านรำตามเราบ้าง ให้สิ้นฝีมือเหมือนกัน ให้พระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ทอดทัศนาเจริญพระเนตร แลทะแกล้วทหารทั้งสองฝ่ายจะได้เห็นเป็นขวัญตา ถ้าเรารำสิ้นเพลง หยุดหายเหนื่อยแล้ว เมื่อจะสู้กันเอาแพ้และชนะนั้น จึงจะบอกกันให้รู้ตัวทั้งสองฝ่าย กามณีได้ฟังล่ามร้องบอกมาดังนั้น ก็มีความยินดีนัก ร้องตอบมาว่า ชอบแล้ว แต่เราเป็นแขกมา ท่านเป็นเจ้าของบ้าน เราจะรำก่อน ให้ท่านรำตามเราไปเถิด ว่าแล้วกามณีก็ขับม้าสะบัดย่าง เป็นเพลงทวนฟ้อนรำออกมา สมิงพระรามก็ขับม้าฟ้อนรำตามกามณีได้ทุกเพลง ขณะเมื่อสมิงพระรามรำตามกามณีนั้น พระเจ้ากรุงต้าฉิง และพระเจ้าฝรั่งมังค้องทอดพระเนตรเห็นทหารเอกทั้งสองรำเยื้องกายตามขบวนเพลงทวน ดูท่วงทีรับรองว่องไวนัก งามเป็นอัศจรรย์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย เปรียบประดุจได้เห็นเทพพยดาแลพิทยาธรอันรำณรงค์ประลองกันในกลางสนาม นายทัพนายกองและทหารทั้งสองฝ่าย ก็สรรเสริญกามณีและสมิงพระรามว่า เหมือนเทพพยดาลงมาฟ้อนรำกลางสนาม งามยิ่งนัก มีตาสองตาดูไม่ทันเลย ดูกามณีแล้วกลับมาดูสมิงพระรามเล่า ดูสมิงพระรามแล้วกลับมาดูกามณี เป็นขวัญตายิ่งนัก ครั้นกามณีรำสิ้นเพลงแล้ว สมิงพระรามก็รำให้กามณีรำตามบ้าง เมื่อสมิงพระรามรำสิ้นเพลงทวนแล้ว แกล้งทำกลอุบาย หวังจะดูช่องเกราะหมายที่สำคัญที่จะสอดทวนแทงได้ ก็แสร้งทำแขนซ้ายเหยียดตรง แขนขวาเหยียดขึ้นบน แล้วทำยืนควบม้าไปมา แล้วกลับห้อยศีรษะลงบ้าง แล้วกลับเอาหลังนอนลงควบวกเวียนไปต่างๆ กามณีหารู้กลไม่ สำคัญว่าเป็นเพลงทวนของฝ่ายพม่าดังนั้นจริง ก็มิได้สงสัย รำตามไปสิ้นทุกประการ สมิงพระรามทอดตาแลดู เห็นตรงใต้รักแร้ทั้งสองข้าง มีช่องพอจะสอดทวนแทงได้ แล้วเมื่อกลับศีรษะลงมานั้น เห็นเกราะซ้อนท้ายหมวกเปิดออก พอจะย้อนฟันได้ หมายตาได้ถนัดมั่นคงแล้ว ก็ชักม้าหยุดพัก พอหายเหนื่อยแล้ว จึงให้ล่ามร้องบอกว่า เราทั้งสองรำถวายจนสิ้นเพลงด้วยกันแล้ว ทีนี้เราทั้งสองจะสู้กัน เอาแพ้และชนะแก่กัน กามณีได้ฟังดังนั้น ก็ขับม้ารำเข้ามา สมิงพระรามก็ขับม้าออกไปสู้ รบกันเป็นหลายสิบเพลง ต่างคนต่างรับรองว่องไว ยังหาเพลี่ยงพล้ำแก่กันไม่ สมิงพระรามจึงคิดว่าถ้าจะสู้กันอยู่ฉะนี้เห็นจะเอาชัยชนะยาก ด้วยม้าของกามณีก็ยังไม่ถอยกำลัง จำจะลวงให้ม้าของกามณีหย่อนกำลังลงให้จงได้ จึงจะทำถนัด คิดแล้วก็แกล้งทำเป็นเสียทีควบม้าหนีออกไป กามณีเห็นได้ทีก็ควบม้าทะยานไล่ตามม้าสมิงพระรามไป ครั้นสมิงพระรามแลเห็นกามณีควบม้าเต็มกำลังแล้ว แต่ก็ยังไล่มาไม่ทัน ก็แซงรอม้าไว้หวังจะดูท่าที เห็นกามณียังไกลเชิงนัก และสำคัญได้ว่าเหงื่อม้ากามณีตกจนถึงกีบ ก็รู้ว่าม้าของกามณีหย่อนกำลังลงแล้ว จึงชักม้าวกเป็นเพลงโคมเวียนเข้ารับกามณี กามณีก็ชักม้าเป็นเพลงผ่าหมาก แลกเปลี่ยนรบกันหลายเพลง แล้วม้าของกามณีก็หอบรวน หย่อนกำลังลง กลับตัวตามเพลงไม่ทัน สมิงพระรามได้ทีก็สอดทวนแทงถูกซอกรักแร้กามณี กามณีเอนตัวลง สมิงพระรามจึงชักดาบกระทืบม้าฟันย้อนตามกลีบเกราะขึ้นไป ต้องศีรษะกามณีขาดออก ตกลงยังไม่ทันถึงดิน ก็เอาขอเหล็กสับเอาศีรษะกามณีได้ ใส่ตะกรวยแล้วก็ชักม้าฟ้อนรำเป็นเพลงทวน เข้ามาตรงหน้าพระพลาพระเจ้าฝรั่งมังค้อง พระเจ้ากรุงจีนและนายทัพนายกองทหารทั้งปวง เห็นดังนั้นก็อัศจรรย์ยิ่งนัก จึงให้ทหารไปเอาศพกามณี เอาทำศีรษะเทียมมาต่อเข้า ใส่หีบไปฝังเสียในที่สมควร แล้วพระเจ้ากรุงจีนก็เสด็จกลับเข้าค่าย สมิงพระรามก็เอาศีรษะเข้ามาถวายพระเจ้าฝรั่งมังค้อง พระเจ้าฝรั่งมังค้องก็มีพระทัยยินดีนัก แล้วเสด็จกลับเข้าพระนคร ฝ่ายพม่าเสนาบดีขุนนางน้อยใหญ่ไพร่พลทั้งปวง ก็สรรเสริญสมิงพระรามว่าไม่ใช่มนุษย์เลย เสมือนเทพพยดา ศีรษะกามณีนั้นก็ไม่ให้ตกถึงดิน เอาขอเหล็กสับเอาได้ ดังคำกราบทูลไว้ทุกประการ ฝ่ายนายทัพนายกองทหารจีน เมื่อเห็นเสียกามณีแล้วก็โกรธ กราบทูลพระเจ้ากรุงจีนว่า พระองค์เสด็จญาตราทัพมาครั้งนี้ ตั้งพระทัยจะทำสงคราม ให้พระเจ้ากรุงอังวะ อยู่ในเงื้อมพระหัตถ์ ถึงว่าจะเสียกามณีทหารเอกแล้ว ใช่ว่าพวกข้าพเจ้าทั้งปวงนี้จะตีกรุงอังวะมาถวายให้ไม่ได้ เสียแรงดำเนินกองทัพเข้ามาเหยียบถึงชานกรุงอังวะแล้ว จะกลับไปเปล่านั้นอัปยศนัก ทำไมกับอังวะเพียงหยิบมือหนึ่งเท่านี้ จะเอาแต่มูลดินทิ้งเข้าไปในกำแพงเมือง คนละก้อนคนละก้อนเท่านั้น ถมเสียให้เต็มกำแพงเมืองในเวลาเดียวก็จะได้ พระเจ้ากรุงจีนได้ฟังก็ตรัสห้ามว่า เราเป็นกษัตริย์ผู้ใหญ่อันประเสริฐ ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้แก่เขาแล้ว จะกลับคำไปดังนั้นหาควรไม่ พม่าทั้งปวงจะดูหมิ่นได้ว่าจีนไร้สัจจะ เรารักคำสัตย์ยิ่งกว่าทรัพย์ อย่าว่าแต่สมบัติมนุษย์นี้เลย ถึงให้เอาทิพยสมบัติขององค์อมรินทร์มายกให้เรา เราก็ไม่ปรารถนา ตรัสดังนั้นแล้ว ก็สั่งเลิกทัพกลับไปยังกรุงจีน